วัสดีครับ นี่ผมก็จะพามาดูมะม่วงนะครับ มะม่วงที่โดนฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับ ของผมก็โดนฝนไปหลายเที่ยวนะครับ ถือว่าหนักนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยติดลูกด้วยนะครับ ไม่ค่อยติดลูกด้วยนะครับ ลักษณะของช่อเขาเนี่ยจะดำนะครับดำไวมากเลยนะครับ ขนาดผมฉีดยาไปนะครับ ฉีดยาไปก็ยังไม่ค่อย ดีเลยนะครับ ช่อเขาดำไปเลยนะครับ ไม่ค่อยขึ้นลูกเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ลักษณะของช่อดอกนะครับ ที่โดนฝนนะครับ ฝนกรดนะครับ ฝนที่เขาเรียกว่าฝนไม่ใช่ตามธรรมชาตินะครับ จนขนาดนี้ ฝนก็ยังตกมานะครับ เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ จนจะสิ้นเดือนแล้วฝนก็ยังตกมานะครับ บ้านผมก็ยังตกอยู่นะครับ โดนทั้งเพี้ยไฟทั้งฝนนะครับนะครับ ไปหมดเลยนะครับ ไปหมดเลยนะครับ มะม่วงนะครับทำทุกปีนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า จะได้ดีทุกปีนะครับ อย่างของผมนะครับ ปีแล้วผมทำไว้นะครับทำไว้นะครับ ดึงสิงหานะครับ ยังไม่เป็นขนาดนี้นะครับ อันนั้นก็เป็นฝนนะครับ เป็นฝนปกติทั่วไปนะครับ เป็นฝนฤดูนะครับ อันนี้เหมือนฝนหลงฤดูนะครับ มันก็ จะชะล้างนะครับ จะชะล้างสิ่งสกปรกนะครับ บนชั้นบรรยากาศนะครับ ติดครับ แต่ก็ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ทำล่าแล้วนะครับทำล่าแล้วก็กะว่า ปีนี้จะลงทุนไม่เยอะนะครับ ก็ดันมาเจอนะครับ มาเจอฝนที่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นฝนอะไรนะครับ ก็ติดอยู่เหมือนกันครับ แต่มันติดไม่มากนะครับ ปีหน้าคงจะทำสู้ฝนเต็มตัวเลยดีกว่านะครับ เอาฝนแบบธรรมชาติ ดีกว่าครับ นะครับ ดูลักษณะช่อเขาจะไม่เหมือนปกติทั่วไปนะครับ ช่อเขาจะดำนะครับ นะครับ โดนฝนเข้าไปแล้ว ช่อเขาจะดำ ดำกว่า ฝนปกตินะครับ ฝนปกติทั่วไป ฝนฤดูทั่วไปนะครับนะครับ ช่อเขาดำๆยังไง แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ฉีดยาแอนตาโคกับโพคลาดปกตินะครับ ไม่ใช่ยาไม่เคยใช้ยาที่ผิดเพี้ยนนะครับ ที่ผมเคยใช้มานะครับ อันนี้คือผลจากการที่โดนฝนนะครับ โดนฝนก็เรียกฝนกรดนะครับ ครับ นี่ก็เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ ตอนแรกก็ ดีใจนะครับ มะม่วงออกดอกดีนะครับ แต่จะติดหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับ พบปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ชุดนี้นะครับ เป็นน้องสารพบปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเพี้ยไฟนะครับ แต่มาเจอฝนอีกต่างหากนะครับ ไปกันใหญ่เลยนะครับ ถ้าฝนตกไม่อีกผมก็คงจะปล่อยแล้วนะครับ คงจะไม่ลงทุนต่อแล้วคงจะ รอเป็นมะม่วงชุดหน้าเลยนะครับ คือจะทำ มะม่วงฤดูนะครับเอ้ยมะม่วงสารนะครับรอแต่งกิ่งเลยนะครับ ผมก็จะแต่งกิ่งประมาณเดือน ประมาณเดือนเมษานะครับ ถึงสิงหานะครับ ผมก็ ถ้าชุดนี้ไม่ได้แล้วผมก็คงจะปล่อยเลยครับ นะครับขนาดโดนดูดูมะม่วงฟ้าลั่นครับเป็นมะม่วงที่ทนมากนะครับ ดูสภาพของมะม่วงฟ้าลั่นนะครับก็รู้ครับ ของเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าครับผมคงไม่สู้แล้วนะครับ ถ้าเกิดตกมาอีกแล้วครับหมดแล้วผมก็คงจะปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วครับเพราะว่าสู้ไปก็ ไม่คุ้มกันนะครับ รอทำ มะม่วงราดสารชุดใหม่นะครับ นะครับ มะม่วงฟ้าลั่นเป็นมะม่วงขนาดเป็นมะม่วงที่ทนครับ ปกติที่ผมเคยทำนะครับ อย่างน้อยก็มีต้องมีช่อต้องมีทุกช่อนะครับช่อละสองละสามนะครับ อันนี้บางช่อก็ไม่ไม่ค่อยติดเลยนะครับดูครับ อันนี้คือ เรียกว่าฝนกดโดยแท้ครับ ของเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าครับ เป็นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนแลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากันได้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะแนะนำมากมายนะครับ ตัวผมเองก็ประสบปัญหาเช่นกันนะครับ มะม่วงทำใช้ยา ตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้ยาเหมือนกันทุกปีนะครับไม่ได้เปลี่ยนยาเลยนะครับ บางปีนะครับ ผมก็ติดมากมายนะครับ ติดมากติดไม้นะครับ ดูครับใช้ยาใช้ยาเหมือนตัวเดิมนะครับ ใช้ยาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะติดเหมือน ปีนะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับ อันนี้ก็คือน้ำดอกไม้ครับดูสภาพครับ หมดครับ ก็คือผมไม่โกหกนะครับคือไม่ติดผมก็บอกไม่ติดเลยนะครับ นะครับดูช่อเขาแปลกๆนะครับ นะครับ ก็ต้องสู้นะครับเพราะว่าเราเป็นชาวสวนนะครับ ผมก็ใช้ยาตัวเดิมนะครับ ใช้ยาตัวเดิมเหมือนทุกปีที่เคยใช้มาก็ไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่นะครับ กะว่าปีนี้ผมทำล่าแล้วนะครับ ทำล่าแล้วก็กะว่านะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ ก็ดันมาเจอฝนนะครับเดือนพฤศจิกาแล้วจะสิ้นเดือนแล้วนะครับก็ยังมีฝนตกหลงลงมานะครับ นี่แหละครับปัญหานะครับปัญหาของชาวสวนนะครับ ปัญหาของชาวสวนนะครับ จะต้องพบเจออะไรอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนและเป็นเพลี้ยไฟนะครับ ฝนหลงฤดูนะครับ นี่นะครับสภาพของฝนหลงฤดูนะครับ ผมก็ฝนตกมาทุกครั้งผมก็ฉีดยาทุกครั้งนะครับ นี่ครับ ดูสภาพครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ ไม่ได้มีอะไรแนะนำนะครับ ไม่ได้มีอะไรแนะนำมามากมายนะครับ แต่อยากจะสอบถามเรื่องยาเรื่องอะไรก็สอบถามได้นะครับ แล้วผมก็ จะตอบกลับไปนะครับ หรือว่าทำคลิปกลับไปนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็คอยพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ